นี่ค่ะทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะวันนี้หนูมาร้าน ฮะตะเกะคาเฟ่ค่ะ มีไฟเจ้าไฟด้วย น่ารักจัง ตรงนี้เหมือนกัน มีพริกด้วยโอ้คุณหมี สวัสดีคุณหมี
ร้านน่ารักไหมคะ
น่ารักมีสมุดพาด้วยค่ะ หนูจะกิน
หนูจะกินอันไหนลูก
กินอันนี้ คนนะคะตะเกะมันหมายถึงว่าสวนผักค่ะตอนนี้นะคะเป็น อันนี้มันคืออันปลอมค่ะที่ประจับก็คืออันจริงหรืออันปลอม
มันจริงค่ะ
อันจริงมันก็หนุนง่าย น้องปลอมเขามันใช้แบบปลอม เจ้าสิคะ ส้ม แม่มันเป็นโอ้ต้นนี้ด้วย แม่ดูสิคะคุณหมีอยู่
คุณหญิงมองอยู่
ดูแม่เหมียวสิเขาชนะช
อืม
ม โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ คลิปนี้จบแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe กับกดแชร์กับกดกระดิ่งกงกิ่งกงกิ่งให้หน่อยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย